ก็ผมอ่ะออกรถประมาณ ตี 4นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงแล้ว ผมก็ขี่มาประมาณ200กว่าโล300แล้วครับ เหลืออีกประมาณ100กว่าโลจะถึงแล้วนะ ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะครับ เพราะว่ากล้องผมเนี่ยแบตไม่ค่อยมากนะ ก็จะถ่ายอะไรที่มันสวยๆค่อยถ่ายแล้วนะครับ ก็ไปดูฉากขับรถกันเลยดีกว่าครับไป ก็โอเคนะครับ ผมก็ใกล้ถึงเพชรบูรณ์แล้วนะครับ ก็เห็นเขาแล้วนะครับนั่นนะครับเขา เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนก่อนนะครับ ผมก็อาจจะไปเขาค้อก่อนนะครับ ว่าจะ ไปดูกังหันลมนะครับ เดี๋ยวพักนอนที่ไหนค่อยว่ากันนะ ตอนนี้เอาให้ ถึง ประมาณเที่ยงนะครับ ก็จะถึงแล้วล่ะ ก็อุปกรณ์ที่ผมเอามานะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นคลิปแยกแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป ว่าผมเอาอะไรมาบ้างนะครับ สำหรับ2คนกระเป๋าเป้ใบเดียว ไหนดูหน้าเสียต้นนะ ก็ตัดคลิปไปดูตอนใกล้ถึงเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ของเรียบร้อยนะครับ ก็อีกประมาณ จะร้อยโลอยู่นะครับ นี่ เจอแล้วครับนี้ มาอย่างนี้สนุกนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่มีกลุ่มนะครับ ผมมาแค่2คน ถ้าใครที่คิดจะเที่ยว แบบนี้นะครับ ก็ แอดเข้ามาหรือว่า คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ว่าจะไปทริปกับคุณก็ได้ มันว่างๆงบประมาณในการเอามา เที่ยวครั้งนี้ผมเตรียมมาประมาณ 2,000 นะครับ ไม่รู้จะอยู่ได้หรือเปล่า 2,000 ไม่ได้เช่าบ้านแล้วนะ กางเต็นท์เอา ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้ขี่รถไปพูดไปด้วย ไม่ได้ยินแล้วเลย ดูโค้งครับดูโค้ง เย็ดเท่ อย่างสูง โอ้โหท่านผู้ชมครับ ต้องดูนี่แล้วครับอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อ
โอ้แม่
โอ้โหเดี๋ยว รถบักอือคว่ำ กระบะด้วย คงหลุดโค้งนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นเตือนอุทาหรณ์นะครับสำหรับใครที่ขี่รถบนเขา ถ้าคุณขนอะไรหนักๆมาเนี่ย ไม่ควรขี่แรง ไปชมคลิปเดินทางต่อกัน
ไหนยังไม่ควรของกัน
จุดที่ผมขี่ผ่านเนี่ยมันมีช้างนะครับ เห็นขี้เต็มเลยแต่ไม่เห็นตัว นี่เปิดหมวกตัวช้างแล้วเนี่ย อะไรขี้ช้างอ่ะ โอ้ดูไม่ทันแล้ว โอ้โหป้ายช้างอีกแล้วยังไม่เห็นตัวเลย ช้างอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวดูกันนะว่ามันจะเห็นไหม ถ้าเห็นช้างเนี่ยผมจะลงไปถ่ายให้ดู เอ๊ะ มันก็เป็นเขตอุทยานนะครับ เจออะไรแล้ว เขาไม่มีนะ
โอ้ยคนดัง
มันคงไม่ออกตอนนี้แล้วมั้ง นั่งจนปวดตาก็คง
มันไม่เบิ่งผายสิเนี่ยผายอีแดง
โอ้ผู้ชมครับเจอป้ายนะครับผาแดงนะครับไม่รู้ว่าจะไปแต่ ไม่รู้ว่าเอารถเข้าไปได้หรือเปล่านะ ฮะ
มีสาวด้วย
เอ๊ะ
อันนี้ค่าตัว1,500
ค่าตัว1,500ครับเจอสาวข้างทางนะครับ ไม่รู้มาขายตัวหรือเปล่า
ตาย
ไปดูกัน ผาแดง ถ้าเข้าไม่ได้ผมก็ไม่เข้านะครับ
ว่าแล้ว
ไม่ใช่แล้ววะ เฮ้ยเขามาสามคนว่ะเฮ้ยดูแล้วดูแล้ว
โอ้บ้านเขานี่ว่ะนี่ดิบ้านหมู่บ้าน
โอ้มันเป็นหมู่บ้านนี่ว่ะ
อ้าวสี่แล้ว
โอ้เดี๋ยวยัง เฮ้ยเขาต้องไปถามเขาเบิ่งนี่ว่าผาแดงนี่เลย
จากว่ะ
ยิ้มให้
ตา
เย็นดีป่ะ
ฮะ
ได้ละ ไปได้ไหมเนี่ยกูขี้เกียจไป
นี่เดี๋ยวไม่ได้เขียนบอกนี่ผาแดงนั่งไอ้นี่เดี๋ยว
หาอย่างนี้สินี่นะ
ไอ้ลงไปว่าหันเนี่ย กับป้ายบอกป้าย นั่นเดี๋ยวโอ้ตรงนี้อย่างเราไปกับ
นี่
มันจะนั่ง
ก็ไม่ไปกันแล้วกันนะครับไม่มีอะไรนะครับ ก็ต้องรีบไปเขาค้อก่อนเที่ยงนะครับ สาวไปไหนวะ
เอาคนเดียวเสีย
ขี่มาเกือบชั่วโมงไม่จะเจอหมู่บ้าน พักรถก่อนนะครับขี่มาไม่เจอปั๊มเลย หมาเห่า โอ้
ไปพาไปโย่พาไปโย่
ปวดเยี่ยวว่ะเดี๋ยวไปเยี่ยวก่อนดีกว่า ว่าไงบักตู้ เอาดีนะมึง เดี๋ยวกูจับทำฟินหลอดเลย โอเคครับ ก็ใกล้ถึงแล้วครับเพชรบูรณ์หรือเขาค้อ แวะเยี่ยวเฉยๆ ไปต่อ EP นี้ก็เป็น EP ขี่รถทั้งคลิป <laughs> เขาไม่มีอะไรให้ดู จะเขานะครับ โอเคครับผู้ชมครับสวยมากเลย นี่แค่จิ๊กร้อยนะ เป็นไงมึงได้ขึ้นเขาหนำใจหรือยัง
โอเคนะครับก็ผ่านเขาหลายลูกไปด้วยครับเขานี่ก็คือหลายนะครับผ่านมา ประมาณอีก80 กิโลก็ฮอดแล้วครับเพชรบูรณ์นะครับผมก็จะไปแวะปั๊มที่ท้องหน้านะครับปั๊มมีปั๊มมาแต่ผมขี่มานี่ก็ไม่มีรถ มอเตอร์ไซค์นะครับก็มีคันเดียวขี่กลับไปกลับมาเนี่ยนะครับผมก็ อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับผมก็จะเดินทางต่อไป ดื่มอาหารแถวทางหน้าก่อนนะครับโอเคก็ไปกันเลยครับ
โอเคครับเราก็ลงจากเขาเรียบร้อยแล้วครับก็เข้าเพชรบูรณ์นะครับประมาณ40 โล เราก็จะแวะปั๊มก่อนนะครับไม่ไหวแล้วน้ำมันจะหมด ครับ มากเลย ก็ มาถึงแล้วนะครับเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ทางไปเขาค้อนะ ก็ปิดคลิปไปเป็น EP 2แล้วนะครับท่านผู้ชมครับผม วินโค้งว่ะ <laughs> ก็คนที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อนะครับขับรถอย่างเดียว ก็ติดตามคลิปหน้า EP 2เขาค้อไปแล้วกัน